และนี่ก็คือ New MG ZS Smart Up นะครับ อะไรที่เพิ่มเข้ามาอะไรที่เปลี่ยนไป เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ทุกคนได้รู้กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอานะครับผม
ผมไกด์ครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว
New MG ZS Smart Up คันนี้ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูสเปคอะไรที่เพิ่มเข้ามาและอะไรที่เปลี่ยนไปมีอยู่ในคลิปนี้ครับผม
เริ่มแรกเลย ถ้าลูกค้าสังเกตจะเห็นนะครับไฟข้างหน้าจะเปลี่ยนไป ไฟข้างหน้าจะเป็นแบบไฟ guide light แบบสีขาวนะครับ ให้แสงสีขาว ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ให้ความหรูหรามากขึ้น ดูนะครับ จะเป็นแบบ diamond นะครับผมไฟให้ส่องสว่างเป็นสีขาวนะครับผมตัวนี้ไฟเปลี่ยนไปจากตัว ZS ค่อนข้างเยอะและให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นดูสปอร์ตขึ้น และดูหรูหรามากขึ้นนะครับต่อมาที่ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผม อะไรที่เปลี่ยนไปนะครับดูนะฮะ โครเมียมไม่มีแล้วนะครับผมตัดโครเมียมออกเป็นสีของตัวรถแทนนะครับผมแต่โครเมียมจะอยู่ด้านใน นะครับ เพิ่มความหรูหรามากขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบดำเงานะครับกระจังหน้าดำเงาใหญ่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเปลี่ยนไปนะครับ สวยมากขึ้นนะครับ เป็นดำเงา เดี๋ยวเราจะไปดูที่ล้อนะครับ ล้อตัวนี้ เป็นล้อขอบ 17 เหมือนเดิม ซีรีส์ยางเปลี่ยนไปนะครับ เป็น 215 นะครับทับ55 ขอบ 17 นะครับผม เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้ ออกแบบมา ล้อแม็กออกแบบมาให้เหมือนขวานนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากขวานนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าสังเกตจะเป็นขวานแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีเหมือนเดิม ตัว TPMS นะครับ เช็คลมยางนะครับ ตัวเช็คลมยางก็ยังมีอยู่นะฮะ ไปครับผม ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับ แล้วก็จะมีที่ลูกค้าสังเกตขึ้นมาก็จะเป็นกล้องนะครับ มีกล้อง ตัวนี้จะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับผมให้มาด้วย แล้วจะมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังไฟเปลี่ยนไปนะครับ ไฟสวยงามมากขึ้น เป็นไฟแบบ guide light ให้แสงสีแดงนะครับผม ไฟเบรกมี3ดวงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกจะเหลือข้างเดียวนะครับผมนะครับ อีกข้างนึงจะเป็นไฟทับทิมนะฮะ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ สเกิร์ตด้านหลังออกแบบมาให้สวยงามและหรูหรามากขึ้นนะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า เหมือนเดิมนะครับผมแต่จะเปลี่ยนในเรื่องของ ยางอะไหล่ไม่มีแล้วนะครับผมยางอะไหล่จะเปลี่ยนเป็นชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินแทนนะครับตัวนี้ปรับระดับได้เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนะครับตัวนี้ โอเค จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ผมชอบมากนะครับก็จะเป็นของในส่วนของตัว keyless นะฮะ keyless ตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของตัวล็อกรถปลดล็อกได้นะครับถ้าลูกค้ามีกุญแจที่อยู่กับตัวรถนะฮะปลดล็อกรถกดตัวนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง โอเคไปกัน โอเคเราก็มาอยู่ด้านในแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็จะเป็นในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนมาเป็นสีดำนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะเท่าที่ผมมองแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสีน้ำตาล ตัดลงมายันด้านล่างเลยนะครับผมตัวนี้โอ้ แล้วที่เห็นเลยนะครับก็จะมีที่พักแขนครับผมมีที่พักแขนมาให้แล้วนะครับสุดยอดมากแล้วก็จะมีบล็อกนะครับบอกโอเค แล้วก็จะมาในส่วนของเรื่องเกียร์ครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT 8 speed นะครับผมให้การเปลี่ยนเกียร์ได้ดีขึ้นนะครับนิ่มนวลขึ้นนะฮะ การออกตัวจะไม่ฮืดเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องเบรกไฟฟ้านะครับเบรกไฟฟ้าตัวนี้ ก็จะมีมาให้ด้วยแล้วก็ในส่วนของระบบออโต้โฮนะครับก็จะมีมาให้ด้วยจอนะครับจอเป็นจอ10 นิ้วนะครับทัชสกรีนได้มีระบบแผนที่มี navigator นะครับมีในเรื่องของปรับอากาศนะครับผม นี่ก็คือส่วนของ ปรับ นะครับเมนูของเราก็คือจะเป็น ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเปียโน ก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่ม home นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะฮะ ปรับอุณหภูมิอะไร แล้วก็จะมีในส่วนของไล่ฝ้าหน้านะครับแล้วก็ไล่ฝ้าหลัง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มพัดลมแอร์นะครับปรับตรงนี้ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเข้าไปในตัวของ โหมด แอร์ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีปรับอุณหภูมิด้วยนะครับ ครับผมและนี่ก็คือกล้อง360องศานะครับ สามารถปรับได้เป็น 2D ก็ได้ 3D ก็ได้นะครับ ปรับได้รอบคันเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง นะฮะ ด้านซ้ายเอียงด้านหลังได้หมดเลยนะครับผม ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้า สามารถดูได้หมดรอบคัน 360 นะครับ ให้ความสะดวกสบายกับการขับขี่มากขึ้น เวลาที่ลูกค้าถอยจอดอะไรเงี้ยครับผม ดูเป็น 3D ก็จะสะดวกมากขึ้น ที่วางแก้วของเรานะครับ จะอยู่ตรงนี้ 2 ที่จากเดิมแล้วจะเป็นวางแบบแนวตั้งตรงนี้เราเป็นวางแบบแนวนอนแล้ว นะฮะก็สวยงามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีช่องเก็บของให้ด้วยนะฮะเนี่ยค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะนิดนึง แล้วก็มาในส่วนของเก๊ะนะครับ เป็นแบบผ่อนแรงนะฮะตัวเก่าไม่มีนะครับเป็นแบบผ่อนแรงดูนะฮะปั๊บ ไม่แบบตกลงมาปักไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้ very good แล้วก็ส่วนของช่อง USB นะครับ ให้มาถึง 5 จุดเลยทีเดียว ก็จะมีในส่วนของตรงไหนบ้าง ตรงนี้ครับ 2 จุด ตัวนี้สามารถแอปเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ ในส่วนของช่องซ้าย แล้วก็จะมีช่องหลังนะครับ ตรงนี้ 2 จุด นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านบน ตรงนี้นะครับ เป็นรูตรงนี้ ทาง MG ค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดของลูกค้านะครับ ให้มาถึงตรง 5 จุดและก็ด้านบนด้วยนะครับ เผื่อไว้ติดกล้องติดอะไรนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของเบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะฮะ เป็นเบาะปรับ 6 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ แล้วก็เอนหน้าเอนหลังได้นะครับ 6 ทิศทางเลย นะฮะ แต่ผมว่าในส่วนที่มันว้าวที่สุดนะครับ คือหน้าจอนะครับ หน้าจอของตัว ZS นะครับ ตัวนี้หน้าจอของ New MG ZS มีขนาด 7 นิ้วนะฮะ เป็นจอดิจิตอลด้วย เวลาเครื่องเร่งก็เร่งเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ไม่เป็นแบบเข็มไมล์แล้วนะ โอเค ตรงนี้เวลาสตาร์ทรถเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ โคตรหรูเลย แล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เหมือนเดิม พวงมาลัยก็จะเป็นด้านซ้ายก็จะในส่วนของ multiplayer นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เล่นได้นะฮะโอเค ประมาณนี้ ผมว่าหน้าจอมันดูหรูกว่า HS อีกนะเนี่ยนะฮะ คือค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ราคาแค่เพิ่มมารุ่นละ 10,000 บาท เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่าคุ้มมาก คุ้มมากจริงๆนะครับ แล้วนี่จะมีในส่วนของซันรูฟก็จะมีให้เหมือนเดิมในตัวท็อปนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะบอกไปอีกทีหนึ่งนะครับผม